ญหากำแพงแตกกำแพงเป็นรูแก้ไขไม่ยากครับ ด้วยสเปรย์ PU Foam รุ่น 750 Sumo มีพลังการยึดเกาะอย่างดีช่วยแก้ไขปัญหากำแพงแตกช่องว่างระหว่างผนัง หรือรูกำแพงที่อาจเป็นเส้นทางของสัตว์มีพิษ สะดวกสบายแล้วยังใช้งานง่ายใครๆก็ทำได้ ขั้นตอนที่ 1 ต่อหลอดฉีดเข้ากับกระป๋อง PU Foam ให้แน่นเพื่อกันการเล็ดลอดของโฟมเวลาฉีดครับ ขั้นตอนที่ 2 ฉีดน้ำบริเวณที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 3 เขย่ากระป๋องก่อนใช้งานประมาณ 30-50 ครั้ง เพื่อทำให้โฟมคลายตัวและง่ายต่อการฉีด ขั้นตอนที่ 4 ฉีด PU Foam ตามบริเวณที่ต้องการ สามารถฉีดตามรูและรอยแตกเล็กๆได้ รอแค่ประมาณ 15-30 นาที โฟมก็จะฟูและแข็งตัว สามารถตัดออกได้ ขั้นตอนที่ 5 ตัดตกแต่งโฟม สามารถทาสีทับได้เพื่อความสวยงาม และโฟมยังมีความปลอดภัยเพราะเราใช้ PU Foam ที่ไม่ลามไฟ มีอายุการใช้งานได้ยาวนานกว่าปกติ แห้งเร็วและพองตัวเร็วเหมาะสำหรับงานบ้านทั่วไปหรืองานช่าง หลังจากใช้งานเสร็จควรถอดหลอดออกจากกระป๋องทิ้งไว้สักครู่ เพื่อให้น้ำยาแข็งตัว และนำวัสดุที่มีความยาวดันน้ำยาที่ค้างออกจากหลอดและหัวฉีด หมดทุกปัญหาแค่มีสเปรย์ PU Foam รุ่น 750 Sumo